เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งมีพันธสัญญากับปีศาจ เธอจึงให้กำเนิดลูกแฝดขึ้นมา แต่ชีวิตหนึ่งกลับถูกทำลาย ซึ่งผิดเงื่อนไข หายนะและการกลับมาแก้แค้น จึงได้เริ่มขึ้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง Sumala ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่เมืองเซอร์มารัง อินโดนีเซียในปี 1976 เด็กๆกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นเตะลูกบอลที่ทำมาจากหญ้าแห้ง ตามวิถีชาวบ้านอยู่กลางทุ่งกันอย่างสนุกสนาน แต่พอใกล้ค่ำหลายคนก็พากันกลับบ้านไป เหลือเพียงกลิสและอับดีเท่านั้นที่ยังอยู่เล่นต่อ และก็พลาดทำลูกบอลหายเข้าไปในไร่ข้าวโพด ทั้งสองจึงพากันเข้าไปหา เป็นเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินพอดี จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องเรียก จึงเดินตามเสียงนั้นไป และก็ได้พบกับหญิงหน้าตาอัปลักษณ์คนหนึ่ง ยืนถือลูกบอลของพวกเขาอยู่ แล้วก็เดินหนีไปซะงั้น กริสจึงรีบวิ่งตามเพื่อทวงลูกบอลคืน โดยไม่สนใจอับดีที่วิ่งตามเพื่อห้ามไว้แม้แต่น้อย เมื่ออับดีตามมาถึง ก็พบว่าเด็กหญิงนั่นกำลังเอาก้อนหินทุบหัวกรีซจนเลือดสาดแน่นิ่งไปแล้ว เธอหันมามองอับดี และแสยะยิ้มให้อย่างน่าขนลุก อับดีรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก จึงรีบวิ่งหนีไปบอกกับผู้เป็นพ่อทันที จากนั้นพวกชาวบ้านก็พากันออกตามหากรีซ พวกเขาเจอรอยเลือดใต้ต้นไม้ใหญ่ และมาเจอศพของกรีซถูกทิ้งไว้ที่หินในลำธาร ทำให้พ่อของกรีซเข้าใจผิด คิดว่าอับดีเป็นคนสังหารลูกของเขาแน่ๆ เพราะเล่นอยู่ด้วยกันเพียง2คนเท่านั้น แต่อับดีก็ปฏิเสธ และบอกว่าเด็กผู้หญิงเป็นคนทำ และเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ และแล้วแซบโด ชายหนุ่มตาบอดข้างหนึ่ง ก็โผล่เข้ามาบอกว่าเขาเชื่อในคำพูดของอับดี และคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นยังคงวนเวียนอยู่แถวนี้ นั่นก็คือ Sumala ทายาทปีศาจ ซึ่งต้นตอของเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 29 ปีก่อนย้อนไปในปี 1947 ที่บ้านของโซจิ มหาเศรษฐีประจำหมู่บ้าน กำลังนั่งคุยกับแขกและอาของเขา ซึ่งอาได้มาเจรจา อยากได้ที่ดินบางส่วนของโซจิ มารวมกับของเขา ขายให้นายทุนเพื่อสร้างโรงงาน แต่โซจิยังไม่อยากขายให้ใคร เพราะถือว่าเป็นที่ดินของตัวเอง แต่อาก็บอกว่ามันเป็นที่ดินของวงตระกูลต่างหาก พร้อมเอาเอกสารให้โซจิไปอ่านดูเงื่อนไขการซื้อขายแบบมัดมือชก ทำให้บรรยากาศในการพูดคุยนั้นตึงเครียดขึ้น แต่แล้วสุรัสตรี ภรรยาคนสวยของโซจิ ก็เข้ามาเสิร์ฟกาแฟลดความตึงเครียดในวงสนทนาให้ซะก่อน อานั้นแอบมองดูสุรสตรีไปอย่างชื่นชม พร้อมบอกกับโซจิว่าถ้าเขาเป็นโซจิ 11 ปีที่ได้อยู่กับสุรสตรี ป่านนี้คงมีลูก8คนไปแล้ว และคงได้ถือครองที่ดินทั้งหมด โดยไม่ต้องมามีปัญหาแบบนี้ เพราะโซจิไม่มีทายาทสืบทอด ดังนั้นอาจึงมีสิทธิ์ถือครองที่ดินของตระกูลได้ ต่อมาโซจิก็พูดเรื่องการมีลูกกับสุลาสตีอย่างหัวเสีย และยื่นคำขาดให้เวลาเธอภายในปีนี้ หากยังไม่สามารถมีลูกได้ เขาจะแต่งงานใหม่ทันที สุลาสตีนั้นรู้สึกเป็นทุกข์กับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก แต่แล้วเธอก็ได้ยินลูกจ้างสองคนคุยกันว่า ภรรยาเขามีลูกไม่ได้ จึงจะพาไปหาแม่หมอตุงกินะ ที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งช่วย ซึ่งเป็นแม่หมอที่มีวิชาสามารถช่วยให้คนตั้งท้องได้ เมื่อสุลาสตีได้ยินอย่างนั้นก็ไม่รอช้า วันต่อมาเธอรีบเดินทางไปหาแม่หมอตุงกินะกับแม่ซุม หญิงรับใช้ทันที ซึ่งต้องนั่งเรือข้ามฟากไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง โดยมีชายหนุ่มชื่อยันโต้รับจ้างพายเรือไปส่ง เมื่อมาถึงสุลาสตีก็เข้าพูดคุยกับแม่หมอเพียงลำพัง แม่หมอบอกกับสุรัสตีว่าอาคมของเธอนั้นเป็นสายดำ และสุรัสตีต้องทำพิธีด้วย ซึ่งถ้าทำพิธีไปแล้ว สุรัสตีจะมีพันธะกับนายของเธอที่เป็นปีศาจ หากยอมทำพิธี รับรองว่าจะมีลูกแฝดอย่างแน่นอน แต่ก็มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง ว่าเมื่อเธอมีลูกแฝดแล้ว คนหนึ่งจะมีใจอบอ้อมอารี ด้วยเลือดเนื้อเชื้อไขจากมนุษย์ แต่อีกคนจะอัปลักษณ์จิตใจต่ำช้าด้วยเลือดเนื้อเชื้อไขจากปีศาจ ซึ่งสุลาสตีต้องเลี้ยงดูลูกทั้งสองอย่างดี จนอายุครบ10 ขวบ แล้วจากนั้นเด็กที่อัปลักษณ์ชั่วช้า ก็จะถูกปีศาจพรากตัวไปเอง แต่ถ้าสุลาสตีไม่ดูแลลูกทั้งสองให้ดี ครอบครัวของเธอจะต้องเจอแต่เรื่องอัปมงคล ที่จะร้ายแรงขึ้นทุกๆปี สุลาสตีได้ฟังเงื่อนไข ก็รู้สึกหดหู่มาก แต่ก็ยอมทำพิธีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเธอไม่มีทางเลือกแล้วในพิธี แม่หมอได้เอาเลือดที่ผสมของปลุกเสกมากรอกปากเธอ ไม่นานนัก เธอก็ชักกระตุก เหมือนมีอะไรบางอย่างเข้ามาสิงอย่างน่าขนลุก หลังเสร็จพิธี แม่หมอบอกว่าภายใน2 เดือนนี้ สุลาสตีจะต้องตั้งท้องอย่างแน่นอน จากนั้น2 เดือนต่อมา สุลัสตีก็ตั้งท้องลูกแฝดจริงๆ สร้างความดีใจให้กับเธอและโซจิเป็นอย่างมาก โซจิจึงเตรียมจะตั้งชื่อให้ลูกคนหนึ่งว่ากุมาลา ส่วนอีกคนสุลัสตีบอกว่าจะให้ชื่อ Sumala จากนั้นโซจิก็สั่งสุกีลูกน้องมือขวา ไปป่าวประกาศให้ชาวบ้านได้รู้ว่าภรรยาของเขาตั้งท้องแล้วเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงวันคลอด พอเวลาเที่ยงคืน สุลัสตีมองเห็นปีศาจนั่งจ้องมองเธออยู่ จากนั้นเธอก็คลอดลูกคนแรกออกมา แต่เด็กน้อยกลับนิ่งเงียบไม่ร้องสักแอะ ไม่นานนัก เธอก็คลอดคนที่สองออกมา มีหน้าตาอัปลักษณ์และร้องเสียงดัง เมื่อโซจิเข้ามาเห็นความอัปลักษณ์ของเด็กน้อย ก็รับไม่ได้ จึงเอากริชมาแทงสังหารทิ้งทันที ขณะที่สุลัสตีกำลังนอนหมดแรงพยายามจะห้ามไว้ แต่ก็ไม่ทันการ แล้วจู่ๆเด็กน้อยอีกคนที่แน่นิ่งอยู่ก็ร้องไห้เสียงดังขึ้นมาซะงั้น โซจิจึงสั่งสุกีไปป่าวประกาศให้ชาวบ้านรู้ว่าภรรยาเขาคลอดลูกแล้ว 3 ปีต่อมา กุมาลาก็เติบโตมาพร้อมแขนและขาที่พิการข้างหนึ่งและยังเดินไม่ได้ พัฒนาการของเธอช้ากว่าเด็กปกติทั่วไปมาก เมื่ออายุได้5 ขวบ นอกจากการพัฒนาที่ช้าแล้ว เธอยังมีพฤติกรรมก้าวร้าวชอบโวยวาย จนโซจิต้องจับมัดมือมัดเท้าแล้วขังไว้ในเพิงเก็บของอยู่บ่อยๆ เวลาล่วงเลยมาจนกุมาลาจะอายุ8 ขวบแล้ว เธอหนีออกจากบ้านไปเล่นในตลาด เจอกับกลุ่มเด็กชายเกเรที่เข้ามาแกล้งปาของใส่ จนเธอนั้นร้องไห้ แต่กลับเป็นที่ชอบใจและสนุกสนานของเด็กๆพวกนั้น โซจิรู้สึกอับอายและโกรธมาก ที่กุมาลาขัดคำสั่งที่ห้ามไม่ให้ออกนอกบ้านอย่างเด็ดขาด จึงทำโทษโดยใช้แส้โบยจนหลังแตก ถึงแม้แม่ซุมและสุลสตรีจะขอร้องแต่โซจิก็ไม่ฟัง หลังถูกลงโทษ แม่ซุมก็มาทำแผลให้กุมาลาด้วยความเอ็นดู แม่ซุมนั้นได้เลี้ยงดูกุมาลามาตั้งแต่เกิด จึงรักกุมาลามาก และดูเหมือนจะมีเพียงแม่ซุมเท่านั้น ที่กุมาลาสัมผัสได้ถึงความรักที่ได้รับ เธอจึงรักและรู้สึกดีกับแม่ซุมมากกว่าใครๆเช่นกันเมื่อแม่ซุมเห็นว่าวันพรุ่งนี้กุมาลาจะอายุครบ8 ขวบแล้ว จึงเอาตุ๊กตาให้เป็นของขวัญ ซึ่งกุมาลาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แต่แล้วคืนนั้น ในเวลาเที่ยงคืน กุมาลาก็สะดุ้งตื่น เพราะมีเสียงเรียกชื่อเธอ และก็ได้เจอกับเด็กหญิงคนหนึ่งหน้าตาอัปลักษณ์ บอกว่าชื่อ Sumala เป็นฝาแฝดของเธอ มาที่นี่เพื่อปกป้องและรักเธอ และจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับเธอ จากนั้นก็เข้ามาโอบกอดกุมาลา ซึ่งกุมาลาเองก็รู้สึกดีมากๆ วันต่อมา กุมาลาก็นั่งเล่นเปียโน แต่เสียงกดเล่นของเธอนั้นรบกวนสมาธิในการทำงานของโซจิมาก จนเขารู้สึกหงุดหงิดรำคาญ จึงเดินเข้ามาสั่งให้หยุดเล่น และตบหน้ากุมาลาอย่างแรง ไม่นานนัก กุมาลาที่มี Sumala แฝงอยู่ ก็เดินเข้าไปหาโซจิ แล้วใช้ปากกาแทงไปที่มือเขาอย่างโกรธแค้น โซจิร้องออกมาอย่างเจ็บปวด เขาโกรธมาก จึงจับกุมาลามัดตรึงไม้กางเขน ไว้กลางแดดในไร่ข้าวโพดเป็นการทำโทษ พอตกค่ำที่โต๊ะกินข้าว กุมาลาก็แผลงฤทธิ์นั่งฉี่บนโต๊ะอีก จากนั้นก็วิ่งหนีไปกินไก่ในเล้าอย่างเอร็ดอร่อย เช้าวันต่อมา แม่ซุมจึงถามกุมาลาว่าทำไมถึงดื้อ และทำเรื่องที่ไม่น่าทำแบบนั้น กุมาลาบอกว่าคนที่ทำไม่ใช่เธอ แต่เป็น Sumala แม่ซุมได้แต่มึนงงในสิ่งที่กุมาลาบอก เพราะไม่รู้ว่า Sumala คือใคร มีเพียงสุลสตรีเท่านั้นที่ได้ยินแล้วตกใจ เพราะนั่นคือชื่อลูกอีกคนที่เธอเตรียมจะตั้งให้ก่อนคลอด เธอจึงรู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมากในตอนนี้ วันนั้นสุลสตรีจึงแอบไปที่ท่าน้ำ ตั้งใจจะไปพบแม่หมอตุงกินะอีกครั้ง แต่คนพายเรือกลับบอกว่าแม่หมอได้เสียชีวิตไปเมื่อเดือนก่อนแล้วจากเหตุการณ์ที่โซจิถูกกุมาลาเอาปากกาแทง ทุกคืนเขาจะจับเธอมาขังไว้ในเพิงเก็บของ เพราะกลัวว่าจะทำเรื่องแบบนี้กับคนอื่นๆอีก ชีวิตของกุมาลาจึงขลุกอยู่แต่ในห้องตอนกลางวัน และในเพิงตอนกลางคืนเท่านั้น แต่ถึงแม้เธอจะไม่ได้ออกไปไหน วันนี้ก็ยังถูกพวกเด็กเกเรตามมาแกล้งถึงที่อีกจนได้ คืนนั้น Sumala เข้าสิงร่างกุมาลา แก้เชือกที่ถูกมัดออก หยิบเอามีดติดตัวไว้แล้วเดินออกมาข้างนอก ตรงไปหาเด็กคนหนึ่งในกลุ่มที่ชอบแกล้งเธอ ใช้มีดเข้าเล่นงานจนเสียชีวิต จากนั้นก็ไปเล่นงานอีก2คนต่อ จนเสียชีวิตเหมือนกัน ต่อมาชาวบ้านก็พากันออกตามหาเด็กทั้ง3คน ซึ่งหายไปถึง3วันแล้ว แต่ก็ยังไร้วี่แววว่าจะเจอ จากเหตุการณ์นี้ ผู้ใหญ่จึงเรียกประชุมลูกบ้าน ห้ามทุกคนว่าอย่าให้ลูกหลานออกจากบ้านหลังพระอาทิตย์ตกดินเด็ดขาด ระหว่างนั้น กลุ่มเด็กชายที่เหลือ4คน ก็รอพ่อแม่อยู่ที่บ้าน แต่ก็ถูก Sumala ตามมาแก้แค้นอีก ทั้ง4ถูก Sumala ใช้มีดสังหารจนเสียชีวิตอย่างสยดสยองเช้าวันต่อมา ชาวบ้านก็ออกตามหาเด็กทั้งหมดที่หายไป ซึ่งตอนนี้รวมเป็น7คนแล้ว สุดท้ายก็เจอศพเด็ก2คน ถูกใบไม้กลบอยู่กลางป่า และเจอตุ๊กตาตกอยู่ข้างศพอีกด้วย ขณะที่บ้านของโซจิ แม่ซุมได้ตักน้ำจากบ่อขึ้นมา แล้วเห็นน้ำนั้นเป็นสีแดง จึงรู้กันว่ามีศพเด็กอยู่ในบ่อน้ำ ต่อมาชาวบ้านก็พบศพเด็กอีก4คน ถูกตัดหัวเสียบประจานอยู่ที่ไร่ข้าวโพดอย่างน่าสยดสยองอีก ดังนั้นชาวบ้านจึงรวมตัวกันไปที่บ้านของโซจิ กล่าวหาว่ากุมาลาเป็นคนสังหารเด็กๆทุกคน พร้อมเอาตุ๊กตาที่เก็บได้ใกล้ศพมายืนยัน แต่โซจิปฏิเสธว่าไม่จริง และไล่ชาวบ้านให้กลับไปก่อน พร้อมบอกว่าจะนำเรื่องนี้ไปหารือกับผู้ใหญ่บ้านเอง ทุกคนจึงพากันกลับไป โซจิมั่นใจว่ากุมาลานั้นตอนกลางวันอยู่ในห้อง ส่วนกลางคืนก็ถูกขังไว้ในเพิงเก็บของ ไม่มีทางจะออกไปไหนได้แน่ๆ แต่เพื่อความมั่นใจ เขากับสุรัสตีจึงไปตรวจดูในเพิงอย่างละเอียด แต่แล้วกลับพบว่าฝาผนังด้านหนึ่งเป็นรู มีกระสอบปิดทับไว้ โซจิไม่คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นฝีมือของกุมาลาได้ สุรัสตีจึงบอกว่าคนที่ทำคือ Sumala ลูกแฝดอีกคนที่เขาสังหารทิ้ง ซึ่งครั้งหนึ่งกุมาลาเคยบอกกับเธอ แถมเธอยังเคยเห็น Sumala กับตาตัวเองอีกด้วย เธอตอบว่าโซจิที่ควรเลี้ยงดู Sumala ให้ดี เรื่องเลวร้ายเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้น เพื่อให้หายสงสัย โซจิจึงไปถามกุมาลาด้วยตัวเอง ว่าเธอเป็นคนสังหารเด็กๆพวกนั้นหรือเปล่า กุมาลาบอกว่าคนที่ทำคือ Sumala และเธอพยายามห้ามแล้ว แต่ Sumala ไม่ฟัง และอยากจะสังหารทุกคนที่เหยียบย่ำทำลายเธอ โซจิจึงสั่งให้สุกีจับกุมาลาใส่ตรวนไม้ขังไว้ในเพิง ส่วนตัวเขาจะไปหาพ่อหมอคุสโนให้ช่วยจัดการเรื่องนี้ กุมาลาที่ถูกใส่ตรวนไม้ก็ได้บอกกับแม่ซุมว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดครบ10ขวบของเธอแล้ว เธอจึงขอให้แม่ซุมออกจากบ้านไปในวันนี้ไกลเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะเธอไม่อยากให้แม่ซุมต้องมีอันตราย เธอรักแม่ซุมมาก แม่ซุมที่รักกุมาลามากเช่นกัน ได้แต่ร้องไห้และรีบเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านหลังนั้นไป พร้อมกับแซบโดลูกชายของเธอทันที ตามที่กุมาลาบอก ทางฝั่งโซจิเมื่อเจอกับพ่อหมอคุสโน พ่อหมอก็รีบทำพิธีดูเรื่องราวต่างๆ และบอกว่าสุลสตรีได้ยอมทำพันธสัญญากับปีศาจเพียงเพื่อให้ตัวเองตั้งท้อง ลูกของโซจินั้นเป็นฝาแฝด คนหนึ่งเป็นลูกมนุษย์ ส่วนอีกคนอัปลักษณ์เป็นลูกปีศาจ และเขาควรจะเลี้ยงดูลูกทั้งสองให้ดีจนครบ10 ขวบ จากนั้นลูกที่อัปลักษณ์จะถูกปีศาจพรากไปเอง แล้วพวกเขาจะอยู่อย่างมีความสุข แต่โซจิกลับไปสังหารเด็กอัปลักษณ์ทิ้ง ทำให้ปีศาจโกรธแค้นมากพ่อหมอบอกว่าเมื่อถึงเที่ยงคืนเมื่อไหร่ภัยจะมาเยือนเมื่อนั้น เพราะพอถึงเที่ยงคืน กุมาลาจะครบ10 ขวบ ร่างของเธอจะถูก Sumala สิงอย่างสมบูรณ์ มีทางเดียวคือต้องไล่ Sumala ออกจากร่างกุมาลาให้ได้ ไม่อย่างนั้นกุมาลาจะกลายเป็นลูกปีศาจไปตลอดกาลพ่อหมอจึงเอากริดลงอาคมให้กับโซจิกลับไปใช้ จัดการพากุมาลามาที่นี่เพื่อทำพิธีไล่ Sumala ออกจากร่างแต่ถ้าหากพามาไม่ได้ ก็ให้ใช้กริดนี้แทงไปที่หัวใจของเธอ เพราะจะปล่อยให้ลูกปีศาจอยู่บนโลกนี้ไม่ได้เด็ดขาด ตัดมาที่บ้านตอนนี้ Sumala ที่สิงร่างกุมาลาอยู่ ได้มาเรียกสุกี และเข้าเล่นงานสังหารสุกีด้วยดาบ แล้วจับแขวนคออย่างน่าสยอง จากนั้นก็เข้าเล่นงานสุลสตรี ไล่ทำร้าย จนเธอหนีมาอยู่ในห้องนอน สุดท้าย Sumala ก็พังเข้ามาได้ ใช้มีดกรีดไปที่ขาของสุลสตรีจนเลือดสาด ต่อว่าสุลสตรีที่ไม่เลี้ยงดูลูกของตัวเองให้ดี เธอบอกว่าเธอพยายามทำทุกอย่างแล้ว และคนที่สังหาร Sumala คือโซจิ Sumala จึงต่อว่าว่าทำไมไม่ปกป้องกุมาลา เธอบอกว่าพยายามจะปกป้อง และผิดไปแล้ว เธอขอคุยกับกุมาลา Sumala จึงยอมออกจากร่างให้คุยกัน สุลสตรีจึงขอกุมาลายกโทษให้ ที่ไม่สามารถเป็นแม่ที่ดีได้กุมาลายอมยกโทษให้ด้วยดี แต่แล้ว Sumala ก็กลับมาสิงร่าง และบอกว่าเธอไม่ยอมยกโทษให้เด็ดขาด แล้วใช้มีดตัดมือ และแทงสังหารสุลสตรีเสียชีวิตไปทันที ขณะนั้นโซจิได้กลับมาที่บ้านแต่ก็ไม่ทันที่จะช่วยสุลสตรีไว้ได้ ไม่นานนักก็ถึงเวลาเที่ยงคืน โซจิมองเห็นกุมาลาเดินเข้ามาขอให้ช่วย โดยมี Sumala ยืนอยู่ไม่ห่าง จากนั้น Sumala ก็ใช้มือง้างปากของกุมาลาออก แล้วพุ่งเข้าไปสิงในร่างกุมาลาทันที แล้วเข้าเล่นงานโซจิจนตกบันไดได้รับบาดเจ็บ แต่โซจิก็แข็งใจ วิ่งไปในหมู่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ ผู้ใหญ่บ้านจึงพากันมาที่บ้านโซจิ และออกตามหากุมาลา เพราะคิดว่าทุกอย่างเป็นฝีมือของเธอ ขณะที่โซจิพยายามจะบอกว่ากุมาลาไม่ได้ทำ แต่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี เขาจึงออกตามล่าตัว Sumala อีกครั้ง ในที่สุดโซจิก็เจอตัว Sumala จึงเข้าต่อสู้กัน Sumala พลาดถูกซัดจนสลบไป โซจิจึงรีบเอากริชมาจะสังหารทิ้งตามที่พ่อหมอบอก แต่ก็ทำไม่ลง จึงเปลี่ยนใจเอากระสอบมาใส่ตัวเธอไว้ เพื่อจะเอาไปให้พ่อหมอทำพิธี แต่แล้วจู่ๆ Sumala ก็หายไป เหลือเพียงกระสอบเปล่า แล้วเธอก็กระโจนเข้าเล่นงานโซจิอีกครั้ง เมื่อ Sumala เสียท่า โซจิก็ใช้กริชแทงไปที่อกซ้าย ตรงหัวใจเธอจนแน่นิ่งไป แต่ทว่าเธอกลับลุกขึ้นมาอีก และบอกว่าตั้งแต่ยึดร่างของกุมาลาได้ ฟันของเธอก็เปลี่ยนเป็นคมเขี้ยว ดวงตาก็เปลี่ยนเป็นขาวโพลน และหัวใจของเธอก็เปลี่ยนมาอยู่ด้านขวาแทน จากนั้นเธอก็ใช้กริชกรีดท้องโซจิจนไส้ทะลัก แล้วแทงไปที่หัวใจเขา ตามด้วยเอาแท่งไม้เสียบไปที่ตาทั้งสองข้างอย่างทารุณ ไม่นานนัก ชาวบ้านก็มาเจอศพโซจิ ถูกมัดตรึงกับไม้กางเขนอยู่ในไร่ข้าวโพดนั่นเอง เวลาต่อมาก็พบศพพ่อหมอคุสโน ถูกสังหารด้วยกริชจนเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยองไปอีกคน เมื่อ Sumala ยึดร่างกุมาลาได้แล้ว ก็ไม่มีใครปราบเธอได้ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครเห็นเธออีกเลย และชายที่เล่าเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือแซปโด ลูกของแม่ซุมนั่นเอง ถึงตอนนี้เขาก็ยังย้ำกับชาวบ้านว่าก่อนตะวันตกดิน ทุกคนต้องรีบเข้าบ้าน และกลางคืนห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด ไม่อย่างนั้น Sumala จะมาเอาชีวิตได้ แล้วหนังก็จบลงนะคะ นี่ก็เป็นหนังอินโดนีเซียที่สร้างมาจากเรื่องจริงค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่า Sumala ยังคงวนเวียนอยู่ในป่าของเซอร์มารังนะคะ และผู้ใหญ่ยังคงย้ำเตือนลูกหลาน ไม่ให้ออกจากบ้านหลังพระอาทิตย์ตกดิน จวบจนทุกวันนี้ค่ะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ